โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปส่งของให้คุณคุณพี่ธนวัฒน์นะครับนะ ก็เป็นรอบส่งวันที่อ่ายี่สิบสามมกรานะครับ แต่เป็น อี พี ที่ผมจะเดินทางไปเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าผมจะไปส่งถึงหน้าอ่าบริษัทของพี่เขายังไงนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ ว่าผมส่งจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้แพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น Defender ควันบุหรี่นะ พร้อมลูกกระสุนห้านัดนะครับ จะได้สบายใจนะครับ ว่าผมส่งหรือไม่ส่งนะครับ โอเคนะ ก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปส่งของให้กับคุณพี่อ่าอะไรเนี่ยธนวัฒน์นะครับนะ ก็อยู่บนรถแล้ว เดี๋ยวจะเดินทางไปกันนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าเราจะไปท่าสะอ้านยังไงนะฮะไป โอเคก็ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางออกหน้าหมู่บ้านนะครับ ก็ถ้าใครมาร้านนะก็ต้องขี่เข้ามาข้างในนะครับ ถึงบอกว่ามันมันลึกนะ ถึงไม่ค่อยอยากให้เดินทางมานะครับ บางทีอาจจะหลงนะเพราะซอยมันเยอะนะครับ ซอยในหมู่บ้านมันค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ อ่ะ อ่ะเมื่อเข้ามาจะมาร้านเนี่ยก็ต้องขึ้นสะพานนะครับ อันนี้ถ้ามาหมู่บ้านถูกก็จะต้องขึ้นสะพานนี้ก่อน แล้วก็จะมีร้านเสริมสวยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณเข้ามาก็จะย้อนกันนะครับ จะย้อนกันนะฮะ อ่า จะย้อนกันนะครับ อ่าหน้าหมู่บ้านจะเป็นแบบนี้นะครับผมก็จะมีร้านขายยานะครับ ที่จะเข้ามาร้านนะ ก็จะแนะนำนะครับ อ่ะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะ อ่า จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือถนนที่เข้าไปวัดบางเกลือนะครับ เรา อันนี้เราจะไปส่งนะ เราจะต้องเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาออก แต่ถ้าคุณเข้ามาก็จะเลี้ยวซ้ายตรงเข้ามานะครับ มีรถค่อนข้างที่เยอะนะฮะจะมีแผงไข่นะ ร้านไข่นะครับ นะ ร้านไข่นะ จะสังเกตง่ายๆนะครับ มีร้านไข่อ่ะ โอเคนะครับ จุดสังเกตง่ายๆนะครับ มีร้านไข่ แล้วก็มีร้านแผงนะครับ เมื่อคุณเข้ามาเนี่ย เดินตรงเข้ามาเนี่ยย้อนกับเหมือนกับผมเนี่ยในรถกระบะ รถกระบะสีดำเมื่อกี้นะ ก็ จะต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าหมู่บ้านเมื่อกี้นะครับ จุดสังเกตง่ายๆนะ โอเคอันนี้กำลังเดินทางไปส่งให้ลูกค้าที่ท่าสะอ้านนะครับ เขาโอนมาก่อนล่วงหน้าแล้วสองวันนะ โอนมาประมาณสองวันเนาะสองวันใช่ไหม
ค่ะสองวัน
อ่าสองวันนะครับ ดีนะครับไป อันนี้ก็ อ่าทางเข้าข้างหน้าเลยที่ติดกับถนนบางนาตราดนะครับ เข้ามาจะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ จุดสังเกตง่ายๆนะครับ จะมีเซเว่นนะครับผมเนี่ย นี่คือจะออกถนนใหญ่ถนนสายบางนาตราดแล้วนะ โอเคนะครับอันนี้จะเป็นถนนสายบางนาตราดนะครับ ถ้าคุณมาคุณก็จะมาจากทางนู้นก็จะมีทางยูเทิร์นเผือกม้านะครับ ตรงนู้นนะตรงตรงเลยเจเทคไปหน่อย นะครับ เลยโรงงานเจเทคนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ อ่านี้เดี๋ยวผมจะไปเดินทางไปท่าสะอ้านนะครับ นี้เรากำลังจะออกนะครับ ออกไปเข้าซอยบูรพานะครับ ที่จะตรงไปท่าสะอ้านนะครับ ที่เราอยู่เลนแอร์เมื่อกี้เรายูเทิร์นมานะ เรายูเทิร์นมานะครับ ทางออกก็ดีนะ ตอนนี้เขามีทำที่กั้นแล้ว เมื่อก่อนถ้าใครรู้นะครับ ตรงประปาจะไม่มีที่กั้นนะ ก็คืออุบัติเหตุบ่อยนะครับ โอนมานะ อยู่ใกล้แค่นี้คุณคิดดูแล้วกันไม่ได้ไกลนะ ใกล้นะครับแต่ผมขับรถใหญ่ไงถ้าเป็นมอไซค์ก็ขับไปแป๊บเดียว เอานี้มาทำธุระด้วยนะครับ อืม สวยนะนิสสันผมว่ามันสวยดี <laughs> นอกประเด็น <laughs> นอกเรื่องไปหน่อย อ่าเลี้ยวซ้ายแล้วนะครับผมเนี่ย ก็จะไปทางบูรพาอีกหน่อยนึงก็ถึงท่าสะอ้านแล้วนะครับ ถ้าใครมาเส้นทางนี้ก็รู้ดีนะครับ นี่ก็ถึงตลาดบูรพาซิตี้แล้วนะครับ อ่า ตลาดบูรพาซิตี้นะ อืม ก็จะตรงไปก็จะเป็น อ่าท่าสะอ้านนะครับ อันนี้อยู่บูรพาอยู่นะครับ โอเค อ่ะ อันนี้ก็จะเลยจากเลยจากบูรพามาก็จะเจอตลาดโลตัสตลาดนะครับ โลตัสตลาดนะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงท่าสะอ้านแล้ว ก็ นะครับมาส่งให้ลูกค้านะครับ ตาม ที่เรานัดไว้จริงๆอ่ะต้องส่งเมื่อวานนะครับ แต่ของมาจากคลังมันมาช้านะครับ แต่เราก็ส่งนะครับ ไม่อยากให้ลูกค้าเดินทางนะครับ ป้องกันโควิดนะ แล้วก็ต้องเสี่ยงด่านด้วยนะครับ ต้องพูดเลยนะครับ เสี่ยงด่านนะ เราส่งให้ฟรีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องเดินทางนะครับ ได้ของตามภาพแน่นอน ทำรีวิวให้ขนาดนี้แล้วนะครับ ก็แล้วแต่แล้วนะครับ เชื่อไม่เชื่อแล้วแต่เลยนะครับ เราก็ขายของเราอยู่อย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> สี่ปีนะ สี่ปีแล้วก็ขายของเราออนไลน์อย่างเดียวเลย โอนแล้วส่งอย่างเดียวนะครับ ก็ช่วงหลังๆมีลูกค้ามาร้านอยู่นะ แต่ก็เข้าใจนะกฎกติกาคือเขาโอนมาก่อนนะครับว่าถึงจะมารับเนาะมาเทสก่อนรับไปนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้แกก็โอนมานะ โอนมาสองวันที่แล้วนะ ไม่ใช่ว่าผมว่ามาส่งแบบไอ้นี่เลย แกโอนเงินมานะครับ แล้วผมก็เนี่ยนำไปส่งให้ถึงที่ แล้วก็ทำการเช็คระบบอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนมานะครับ ตาม อี พี ก่อนหน้านี้ที่ผมลงไว้ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่ผมเดินทางมาแล้ว เนี่ย ข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็นท่าสะอ้านแล้วนะครับ ก็จะถึงแล้ว จะถึงที่หมายแล้ว นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูคลิปตอนที่พี่เขามารับเลยดีกว่าแล้วกันเนาะอันนี้ก็จะถึงแล้วนะอีกนิดเดียวก็โรงงานแกแล้ว ก็ถึงที่หมายแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะโทรหาโทรหาลูกค้านะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะโทรหาลูกค้านะผมถึงที่หมายแล้วของคุณธนวัฒน์นะครับ ฮัลโหลครับ จากจากเพจปืน BlanK GuN ครับผมถึงแล้วนะครับอ่าอยู่ตรงรั้วเงินเงินเนี่ย อ่าโอเคครับผมสวัสดีครับครับ อ่ะลูกค้ากำลังจะเดินออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าลูกค้ามารับของแล้วจะเป็นยังไงนะฮะก็วันนี้ก็มาส่งตามที่ผมได้แจ้งไว้นะครับเดี๋ยวไปดูคลิปตอนที่ลูกค้ามารับกันแล้วกันเดี๋ยวผมนั่งรอกับลูกค้ากับแอดมินมินก่อนนะโอเคบ๊ายบาย คือพี่เขาโอนมาก่อนนะครับใช่ไหมครับครับครับอ่าโอเคครับอ่ะนี้นะครับ ครับ โอเคก็ทำการส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เนื่องด้วยอยู่ในโรงงานแล้วก็อยู่ในรั้วโรงงานนะครับผม อาจจะต้องตัดคลิปตรงที่ลูกค้ารับไปนะฮะแล้วก็อาจจะถ่ายเป็นรูปนิ่งตรงให้เห็นแค่ขาครึ่งตัวกับตอนที่ส่งของให้ลูกค้าแล้วกันเนาะ ก็ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับอ่าตอนที่ลูกค้าเอานำเข้าไปแล้วกันแต่ผมจะไม่ถ่ายโรงงานหรือว่าอะไรแล้วกันเนาะก็จะเซ็นเซอร์ไว้แล้วกันนะฮะ ก็เรียบร้อยนะครับผมก็ทำการจัดส่งเรียบร้อยนะสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับผมก็ถ้าใกล้ๆเนี่ยอยู่ในเขตบางปะกงเนี่ยผมอาจจะส่งให้ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้หน้าร้านปิดนะแต่ว่าถ้าหากว่าอยู่ไกลหรืออะไรยังไงแนะนำให้ส่ง ให้ผมส่งไปให้ดีกว่านะครับเพราะยังไงเราก็ส่งฟรีอยู่แล้วนะครับนะไม่จำเป็นจะต้องเดินทางมานะครับได้ก็คือได้นะครับถ้าไม่มั่นใจก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะโอเคสำหรับ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเรามาส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับถึงมือตรงนี้ก็จบแล้วครับสวัสดีครับ